นี้เราจะพาไปชมขั้นตอนต่างๆในการตรวจสอบส่งมอบรถใหม่กันค่ะ
ขั้นตอนนะคะจะเป็นการยกรถขึ้นลิฟต์นะคะ เพื่อตรวจสอบ พี ดี เอส นะคะ การตรวจสอบนะคะ พี ดี เอส และ พี ดี ไอ นะคะ ตอนนี้จะเป็นการตรวจเช็คห้องเครื่องค่ะ รถขึ้นลิฟต์นะคะ ห้ามเหยียบกับตัวถัง ห้ามเหยียบกับตัวถัง
เบรกหน้าก็เช็ค เอ บี เอส แล้วก็เช็คพวกรอยรั่วซึมของเบรก
ขั้นตอนในการตรวจสอบ พี ดี เอส และ พี ดี ไอ นะคะ มีสิบหัวข้อหลักๆนะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งตรวจสอบขณะขับขี่นะคะ ขั้นตอนที่สองตำแหน่งคนขับนะคะ ขั้นตอนที่สามประตูหน้าขวา ขั้นตอนที่สี่ประตูและที่นั่งหน้าที่นั่งขวา ขั้นตอนที่ห้าฝาท้ายและช่องเก็บสัมภาระนะคะ ขั้นตอนที่หกประตูและที่นั่งหลังซ้ายนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ดประตูและที่นั่งหน้าซ้ายนะคะ ขั้นตอนที่แปดห้องเครื่อง ขั้นตอนที่เก้าสีและตัวถัง และขั้นตอนที่สิบคือช่วงล่างค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอน พี ดี เอส และ พี ดี ไอ ค่ะ เป็นการตรวจสอบคุณภาพของเม็ดสีของรถยนต์นะคะ โดยที่จะใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลักซ์ขึ้นไปค่ะ เพื่อต่อเพื่อตรวจสอบคุณภาพเม็ดสี นี่คือทีม VDQI ของเรานะคะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มั่นใจได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนค่ะ กับ Toyota Phuket Motors ค่ะ